เธอแต่งงานกับชายวัย เจ็ดสิบสอง ปีเพื่อเงินแต่เพียงหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเธอกลับพบความลับที่น่าสะพรึงกลัวและไม่มีทางหนี หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีก้าวเข้าสู่คฤหาสน์หลังใหญ่ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบกับพื้นหินอ่อน เธอมองไปรอบๆหรูหราเกินกว่าที่เธอจินตนาการ โคมไฟแชนเดเลียร์ส่องประกายระยิบระยับ พรมหนานุ่มใต้ฝ่าเท้าให้สัมผัสอ่อนโยน แต่ภายในใจเธอเต็มไปด้วยความเย็นชา เธอแต่งงานกับชายชราเพื่อเงิน เจมส์อายุ เจ็ดสิบสอง ปีดูอ่อนแอและสุขภาพไม่ดี เธอคิดว่าอีกไม่นานสมบัติเหล่านี้จะเป็นของเธอ แต่แล้วคืนแรกของการแต่งงานก็มาถึง เธอนอนข้างชายชราที่หลับสนิท ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ กลางดึกเธอตื่นขึ้นมาเพราะเสียงบางอย่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากที่ไหนสักแห่ง เธอขยับตัวลมหายใจติดขัด เสียงนั้นมาจากในห้องนี้เอง เธอหันมองเจมส์เขายังคงหลับ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้น เหมือนเสียงของใครอีกคน หัวใจเธอเต้นแรง เธอขยับผ้าห่มช้า ฮ่าฮ่า แล้วเธอก็เห็นบางอย่างที่ทำให้ร่างกายเย็นวาบ มือเหี่ยวย่นของเจมส์กำลังขยับเองทั้งที่เขายังหลับสนิท เธอกลืนน้ำลายมองมือที่ค่อยๆยกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า นิ้วของเขาเคลื่อนมาทางเธอ เธอถอยหนีแต่ร่างกายกลับแข็งค้าง เสียงกระซิบยังคงดังขึ้น แล้วเธอก็ได้ยินคำพูดบางอย่าง คำพูดที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอทำให้ฉันตายไม่ได้ เสียงกระซิบนั้นดังแผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอเบิกตากว้างความกลัวแล่นไปทั่วร่าง มือของเจมยังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้ นิ้วเหี่ยวย่นสัมผัสผิวเธอเย็น เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เธอสะบัดมือเขาออกใจเต้นรัว แต่เจมยังคงนอนนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอหอบหายใจมองไปรอบๆห้อง เสียงกระซิบยังคงดังขึ้น ฉันยังอยู่ที่นี่ เธอกัดริมฝีปากกลืนน้ำลายลงคอ นี่มันเรื่องอะไรกัน เธอลุกขึ้นจากเตียงรีบเปิดไฟ แสงสว่างไล่ความมืดออกไปแต่หัวใจเธอยังสั่นไหว เจมยังคงนอนอยู่ที่เดิมไม่ขยับ เธอมองเขานิ่งๆก่อนจะสูดลมหายใจลึก ฉันแค่คิดไปเอง เธอพยายามปลอบตัวเอง แต่แล้ว ดวงตาของเจมก็เปิดออกทันที เธอสะดุ้งถอยหลังจนชนกำแพง แววตานั้นว่างเปล่าแต่ลึกลงไปมีบางอย่างเคลื่อนไหว เหมือนเงาดำที่กำลังมองเธออยู่จากข้างใน เธออ้าปากจะกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เจมยิ้มรอยยิ้มที่ไม่น่าจะเป็นของมนุษย์ ฉันบอกแล้วไง เสียงของเขาเปลี่ยนไป แหบต่ำเหมือนเสียงที่กระซิบอยู่ก่อนหน้านี้ เธอทำให้ฉันตายไม่ได้ หัวใจเธอแทบหยุดเต้นร่างกายแข็งทื่อ เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เงามืดเริ่มแผ่กระจายออกมาจากตัวเจมส์ กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาแต่จมูกเธอแทบจะอาเจียน แล้วจู่ๆเจมส์ก็ลุกขึ้นทั้งที่เขาไม่ควรจะทำได้ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงหัวเราะต่ำ ฮ่าฮ่า เสียงที่ไม่ได้มาจากปากของเขาเพียงคนเดียว เธอรู้แล้ว ชายชราที่เธอแต่งงานด้วยไม่ใช่มนุษย์ เธออยากจะกรีดร้องแต่เสียงยังคงติดอยู่ในลำคอ ร่างของเจมส์ยืนขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า ผิวหนังของเขาเริ่มเปลี่ยนไปซีดขาวจนเกือบโปร่งแสง เส้นเลือดดำเข้มปรากฏขึ้นราวกับรากไม้ที่กำลังแผ่ขยาย แววตาของเขาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป เธอขยับตัวถอยหลังไปจนชิดกับผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอคิดว่าเธอฉลาด เสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้อง เสียงนั้นแปลกประหลาดไม่ใช่เสียงของคนเพียงคนเดียว เหมือนมีบางสิ่งพูดผ่านเขา เธอส่ายหน้าพยายามจะขยับมือไปที่ลูกบิดประตู แต่แล้ว ประตูปิดเองอย่างแรง เสียงดังสนั่นทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว เธอหันไปมองเจมส์อีกครั้ง ร่างของเขาสั่นไหวเหมือนภาพเงาที่กำลังบิดเบี้ยว แล้วจู่ๆ เงามืดก็พุ่งออกจากร่างของเขา มันแผ่กระจายเต็มห้องราวกับมีชีวิต อากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนเธอรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง เธอพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงยังคงไม่ออกมา เธอคิดว่าแต่งงานกับฉันเพื่อเงินแล้วจะหนีไปได้ง่าย หางั้นหรือ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอส่ายหน้าน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉัน ฉันไม่เข้าใจ เสียงของเธอสั่น เจมส์ก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท มันสายไปแล้ว มือเหี่ยวย่นของเขายื่นมาสัมผัสแก้มเธอ ความเย็นแล่นผ่านเข้าไปถึงกระดูก เธอสะดุ้งร่างกายเริ่มอ่อนแรง เงามืดค่อยๆล้อมรอบเธอทุกทิศทาง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ดังไปทั่วห้อง เธอเป็นของฉันแล้ว แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความมืด ร่างกายหนักอึ้งขยับไม่ได้ เสียงกระซิบยังคงดังอยู่รอบตัว เหมือนมีเงามืดนับไม่ถ้วนกำลังล้อมเธอไว้ เธอพยายามลืมตาแต่ทุกอย่างยังคงดำสนิท หัวใจเธอเต้นช้าลงราวกับถูกบีบรัด แล้วจู่ๆ แสงไฟก็สว่างวาบขึ้นมา เธอสะดุ้งเฮือกลืมตาขึ้นสุดแรง พบว่าตัวเองยังคงอยู่ในห้องเดิม แต่เงามืดรอบตัวหายไปแล้ว เจมส์นั่งอยู่บนเตียงจ้องมาที่เธอ แววตาของเขากลับเป็นเหมือนเดิมอ่อนโยนและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ราวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพหลอน เธอหอบหายใจรู้สึกเหมือนเพิ่งถูกดึงกลับมาจากขุมนรก คุณ คุณทำอะไรกับฉัน เธอพยายามพูด เจมส์หัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เธอแค่ฝันร้าย เขาพูดเสียงนุ่ม เธอส่ายหน้าหัวใจยังคงเต้นรัว มันไม่ใช่ความฝัน มันเกิดขึ้นจริง เธอมองไปรอบๆห้องพยายามหาหลักฐานว่าทุกอย่างไม่ใช่ภาพหลอน แต่แล้วเธอก็เห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในร่างกายเย็นเฉียบอีกครั้ง เงาของเจมส์ มันไม่ขยับตามตัวเขา มันยืนอยู่ที่มุมห้องจ้องมองเธออยู่ เธอกลืนน้ำลายลงคอช้า ฮ่าฮ่า หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เงานั้นมันยืนอยู่ตรงมุมห้อง แต่เจมส์ยังคงนั่งอยู่บนเตียง มันเป็นไปไม่ได้ เธอขยับตัวช้าๆดวงตายังจับจ้องที่เงาประหลาดนั้น มันไม่มีรูปร่างชัดเจนแต่มันกำลังมองเธอ แม้ไม่มีดวงตาเธอก็รู้สึกถึงแรงจ้องที่เย็นยะเยือก มือของเธอสั่นเธอหันกลับไปมองเจมส์ นั่นมันคืออะไร เจมส์ไม่ตอบ แต่ริมฝีปากของเขาเริ่มยิ้มยิ้มกว้างขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า รอยยิ้มนั้นกว้างเกินกว่าปกติ เหมือนใบหน้าของเขากำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับผนัง เงาที่มุมห้องเริ่มขยับ มันเคลื่อนตัวออกมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เหมือนกำลังคืบคลานเข้ามาหาเธอ เธอหอบหายใจใจเต้นแรงจนแทบจะเป็นลม นี่มันเรื่องบ้าอะไร เธอกรีดร้องออกมา แล้วทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับลงอีกครั้ง ทุกอย่างมืดสนิท มีเพียงเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอเป็นของเราแล้ว เธอสะดุ้งเฮือกรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมด้วยความมืด เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเธอหายใจแรงและเร็วขึ้น มือทั้งสองข้างสั่นเทาพยายามควานหาสิ่งใดมาจับยึด แต่รอบตัวกลับว่างเปล่าเหมือนไม่มีแม้แต่พื้นให้ยืน เธอกำลังตกลงไป ร่างของเธอดิ่งลึกลงไปในห้วงมืด เสียงหัวเราะต่ำๆดังมาจากทุกทิศทาง เธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับหายไปในอากาศ แล้วจู่ๆ เธอก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เย็นเฉียบ มือเหี่ยวย่น มันแตะลงที่ข้อมือของเธอบีบแน่น เธอสะบัดตัวดิ้นรนสุดแรง แล้ว ไฟก็สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง เธอกระเด็นล้มลงกับพื้นพรมหนานุ่มดูดซาบแรงกระแทก เธอหอบหายใจเหงื่อแตกเต็มตัว เธอเงยหน้าขึ้นมองรอบห้องทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิม เตียงขนาดใหญ่โคมไฟระย้าผ้าม่านสีเข้ม แต่เจมส์หายไปแล้ว เธอขยับตัวลุกขึ้นช้าๆหัวใจเต้นแรง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเคาะประตู ดังมาจากข้างหลัง ก๊อกก๊อกก๊อก เธอกลืนน้ำลายร่างกายแข็งทื่อ มือสั่นเทาค่อยๆเอื้อมไปจับลูกบิดประตู เธอหมุนมันช้า ฮ่าฮ่า บานประตูเปิดออกเองอย่างแผ่วเบา ด้านนอกเป็นทางเดินยาวมืดสนิท ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านเธอเข้าไปในห้อง เธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เจมส์ยืนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ใช่ในแบบที่เธอเคยเห็นมาก่อน ใบหน้าของเขาผิดรูปดวงตากลวงโบราวกับศพ ริมฝีปากขยับช้าๆเปล่งเสียงแผ่วเบา ฉันบอกแล้วไงเธอเป็นของฉันแล้ว เธอรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ขาทั้งสองข้างชาไปหมดร่างกายแข็งทื่อ เจมส์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แสงไฟจากในห้องสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัว ผิวของเขาซีดขาวเหมือนกระดาษดวงตากลวงโบดำสนิท แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ รอยยิ้ม รอยยิ้มกว้างจนเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ ริมฝีปากแยกออกจนแทบถึงใบหูเผยให้เห็นฟันเหลืองซีดเรียงเป็นแถว เธอหายใจติดขัดพยายามถอยหลังกลับเข้าห้อง แต่ขาของเธอไม่ขยับ เธอหนีไม่ได้ เสียงของเขาดังแผ่วเบาแต่ก้องกังวานในหัวของเธอ เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม อักอะไรคุณเป็นอะไร เจมหัวเราะในลำคอเสียงนั้นไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป มันลึกต่ำและเต็มไปด้วยเสียงสะท้อน เธอคิดว่าเธอแต่งงานกับฉันเพื่อเงิน เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่เธอไม่รู้เลยว่าฉันเองก็เลือกเธอ เธอหอบหายใจสับสนไปหมด เลือกเธอ มันหมายความว่ายังไง เธอพยายามถอยหลังอีกครั้งและคราวนี้ เธอขยับได้ เธอหมุนตัวเตรียมจะวิ่งออกไป แต่ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบของเจมส์คว้าข้อมือของเธอไว้แน่น เธอกรีดร้องดิ้นรนสุดแรงแต่แรงของเขามหาศาล เงามืดเริ่มแผ่ออกมาจากร่างของเขา มันพันรอบตัวเธอลามขึ้นมาตามแขนและขา เธอรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดึงลงไปในห้วงมืด ไม่นะ ปล่อยฉันไป เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เจมเพียงแค่หัวเราะ มันสายไปแล้ว เงามืดกลืนกินร่างของเธอ ความเย็นแทรกซึมเข้ากระดูกหัวใจเต้นช้าลง ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นคือ รอยยิ้มของเจมที่กำลังจ้องมองเธอในขณะที่โลกทั้งใบมืดสนิทลง ทุกอย่างเงียบสนิท เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีแม้แต่ความรู้สึกว่ามีร่างกายอยู่ เธอพยายามจะขยับตัวแต่เหมือนเธอไม่มีแขนขาอีกต่อไป หัวใจเต้นช้าลง ช้าลง หรือบางทีมันอาจหยุดเต้นไปแล้ว แล้วทันใดนั้น เธอลืมตาขึ้น แสงสลัวสลัวจากโคมไฟระย้าสาดส่องอยู่เหนือศีรษะ เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่นุ่มรองรับร่างกาย เตียง เธอนอนอยู่บนเตียงของเจมส์ เธอสะดุ้งเฮือกลุกพรวดขึ้นทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เมื่อกี้มันคืออะไร เธอมองไปรอบๆห้องทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม โคมไฟระย้าผ้าม่านหนาหนักพรมขนสัตว์ใต้เตียง ทุกอย่างปกติ แต่มันรู้สึกไม่ปกติเลย เธอยกมือขึ้นจับหน้าอกของตัวเอง ยังมีหัวใจเต้นอยู่ เธอยังหายใจได้ มันเป็นแค่ฝันร้ายหรือเปล่า เธอสูดลมหายใจลึกพยายามเรียกสติ แต่แล้ว เธอก็เหลือบไปเห็นกระจกเงาบานใหญ่ที่มุมห้อง เธอหันไปมองมัน และนั่นคือช่วงเวลาที่เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ตื่นขึ้นมาในโลกเดิมอีกต่อไป เงาสะท้อนในกระจก มันไม่ใช่เธอ หญิงสาวในกระจกมีใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า ริมฝีปากค่อยๆยิ้มออกมา แม้ว่าเธอเองจะยังไม่ได้ยิ้มเลยก็ตาม เธอเบิกตากว้าง ลมหายใจติดขัด ร่างในกระจกกำลังจ้องมองเธอ แต่มันไม่ใช่เธอ เธอค่อยๆขยับมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแต่เงาในกระจกกลับไม่ขยับตาม หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก นี่มันไม่จริง เสียงของเธอสั่นเครือ เธอหันไปมองรอบห้องทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่บรรยากาศเปลี่ยนไป มันหนักอึ้งเย็นเยียบและเงียบจนผิดปกติ เธอหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง ร่างนั้นยังยิ้มอยู่ รอยยิ้มเย็นชา น่าขนลุก แล้วจู่ๆดวงตาของมันก็กลอกขึ้น เผยให้เห็นดวงตาขาวโพลนไร้รูม่านตา เธอสะดุ้งถอยหลังจนชนกับโต๊ะข้างเตียง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังออกมาจากกระจก เสียงนั้นฟังดูเหมือนเธอ แต่ไม่ใช่เธอ เธอส่ายหน้ารัวๆมือสั่นระริก ฉันกำลังฝัน ใช่แค่ฝัน เธอกัดริมฝีปากตัวเองจนรู้สึกถึงรสเลือด แต่ความเจ็บนั้นมันจริงเกินไป แล้วเงาในกระจกก็ขยับ ครืดครืด เสียงเล็บคมกริบกรีดไปตามผิวกระจก เงานั้นยกมือขึ้นช้าๆแล้วยื่นออกมานอกกระจก เธอกรีดร้องสุดเสียงรีบกระโจนออกจากเตียง แต่แล้ว ไฟในห้องก็ดับลงอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความมืดสนิท มีเพียงเสียงกระซิบดังอยู่รอบตัว เธอเป็นของเราแล้ว เธอหายใจหอบถี่ร่างกายสั่นสะท้าน ความมืดรอบตัวหนักอึ้งเหมือนกำลังถูกบีบอัดเข้าไปในที่แคบ เสียงกระซิบยังคงดังวนอยู่รอบ ฮ่าฮ่า เธอเป็นของเราแล้ว เสียงนั้นไม่ได้มาจากแค่หนึ่งเสียง มันดังมาจากทุกทิศทาง เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่มือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าเธอไว้ เธอกรีดร้องดิ้นรนสุดชีวิต แต่เงาดำใต้เท้าเริ่มลุกลามขึ้นมาตามขาเธอ เหมือนหมึกดำที่กำลังซึมเข้าไปในร่างกาย เธอสะบัดตัวล้มลงกับพื้นไม้เย็นเฉียบ มือของเธอพยายามควานหาสิ่งใดมาจับยึด แต่มันกลับสัมผัสกับพื้นกระจกเย็น ฮ่าฮ่า เธอหยุดชะงัก พื้นกระจก เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นและต้องตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เธออยู่ในกระจก ภาพสะท้อนตรงหน้าไม่ใช่เธออีกต่อไป แต่เป็นใครบางคนที่มีรอยยิ้มเย็นชา เธออ้าปากจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออกมา เงาในกระจกค่อยๆยื่นมือออกมาแต่ลงบนพื้นกระจก และแล้ว มันก้าวออกมาจากกระจก มันมองเธอยิ้มกว้าง แววตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่น่ากลัว เธอพยายามทุบกระจกตะโกนสุดเสียง ปล่อยฉันออกไปได้โปรด แต่ไม่มีใครได้ยิน เธอถูกขังอยู่ในนั้นแล้ว และสิ่งที่เดินออกไปแทนเธอ มันกำลังสวมรอยเป็นเธอ เธอเห็นร่างนั้นเดินออกไปจากห้อง ก่อนที่ไฟจะดับลงอีกครั้ง เหลือเพียงเงาของเธอในกระจกตลอดกาล เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงของเธอไม่สามารถทะลุผ่านกระจกออกไปได้ เธอทุบกระจกแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า แต่พื้นผิวเย็นเฉียบตรงหน้ากลับแข็งแกร่งราวกับเหล็ก เงาสะท้อนของเธอในกระจกจ้องกลับมาด้วยแววตาหวาดกลัว เธอหันไปมองข้างหลัง รอบตัวเธอไม่มีอะไรเลย มีเพียงความว่างเปล่าไม่มีประตูไม่มีทางออก เหมือนเธอถูกขังอยู่ในอีกโลกหนึ่ง โลกของกระจก เธอหอบหายใจพยายามสงบสติ แต่นั่นคือช่วงเวลาที่เธอเห็นบางอย่าง ในเงาสะท้อนของห้องที่เธอเคยอยู่ เธอเห็นร่างของตัวเองหรือสิ่งที่กำลังแกล้งเป็นเธอเดินออกจากห้อง ท่าทางสง่างามเหมือนเธอทุกอย่าง ไม่มีใครสงสัยไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปแล้ว เธอพยายามตะโกนอีกครั้ง อย่าไป หยุดนะ นั่นไม่ใช่ฉัน แต่ร่างนั้นไม่แม้แต่จะหันกลับมา มันเพียงแค่เดินออกไป ก่อนจะหายลับไปในเงามืดของคฤหาสน์ เธอทุบกระจกแรงขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอทำอะไรไม่ได้ และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ เธอเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังมาจากข้างหลัง เธอหยุดนิ่งตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นต่ำลึกและเย็นยะเยือก มันใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอกลืนน้ำลายหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่า และนั่นคือช่วงเวลาที่เธอเห็นมัน ดวงตาคู่นั้น ที่เฝ้าจ้องเธออยู่ในความมืด เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในกระจกนี้ เธอยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นช้าลงด้วยความหวาดกลัว ในความมืดของโลกกระจกนั้น เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เงาร่างสูงโปร่งก้าวออกมาจากความมืด มันไม่มีใบหน้า มีเพียงเงาดำทะมึนที่ไหววูบ แต่เธอรู้สึกได้ถึงดวงตาที่มองมา แม้มองไม่เห็นเธอกลับรู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องมองเธอ พิจารณาเธอ สำรวจเธอ และรอยยิ้มที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เธอรู้สึกได้ เธอเป็นคนใหม่ของที่นี่แล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู เธอถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า มือสั่นกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือตัวเอง ฉัน ฉันต้องออกไปจากที่นี่ เธอหันกลับไปทุบกระจกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ พื้นผิวกระจกกลับไม่แข็งเหมือนเดิม มันเริ่มเป็นของเหลว ไหลซึมออกมาจากผนังเหมือนหมึกดำ เธอจ้องมองมันด้วยความตกใจ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้มากกว่านั้น เงาดำข้างหลังเธอก็ค่อยๆเอื้อมมือออกมา นิ้วมือเย็นเยียบแตะลงบนไหล่เธอเบา ฮ่าฮ่า เธอสะดุ้งเฮือกร่างกายชาไปหมด เงานั้นกระซิบเสียงเย็นอย่าเยือก ออกไปไม่ได้แล้ว เพราะเธอคือส่วนหนึ่งของที่นี่ เธอหอบหายใจดวงตาเบิกกว้างด้วยความสิ้นหวัง และในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่เธอจะถูกเงากลืนหายไปในความมืด เธอเห็นเงาสะท้อนสุดท้ายของตัวเองในกระจกที่เหลืออยู่ เป็นร่างของเธอที่กำลังยิ้ม รอยยิ้มเดียวกับที่เจมส์เคยมี และแล้วทุกอย่างก็ดับลง ความเงียบเข้าปกคลุมตลอดกาล